สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ไปได้ มังกรมาตัวเบเริ่มเลย ดูดิ น้องโคตรน่ารักอ่ะ ชื่อใหญ่มาก มาแกะดูข้างในจ้ะว่าน้องจะนุ่มนิ่มสักแค่ไหน ถ้าใครอยากได้บอกเลยว่าพิกัดกดไปที่หน้าช่องของตาล แล้วก็กดไปที่ตะกร้า แล้วก็สั่งซื้อได้เลย ค่าตัวน้องไม่แรง อันนี้ตาลได้มาเป็นตัวใหญ่สุด เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดนะคะ มีให้เลือกตั้งสองสี สีชมพูกับสีขาว ส่วนครีบเนี้ยมีสีอื่นด้วยนะ ถ้าใครแบบ ไม่อยากได้ครีบสีนี้ แต่ตาลชอบมาก มังกรขาวคือมังกรที่ดูสีนวล มันดูสีนวลแล้วมันเป็นยังไงที่รัก ดูแบบน่ากอดน่ามอง มันดูดีอะ มันดูดีมีสไตล์แล้วดูตัวเบอร์เริ่มเลย นี่ ใหญ่แค่ไหนถามใจเธอดู อู้ใหญ่มาก แล้วดู น้องคือนุ่มนิ่มมาก น่ากอดมาก ฟัดมากเลย น้องมีให้เลือกหลายขนาดนะคะ น้องมีให้เลือกหลายขนาดหรือเปล่าวะ มีสองขนาดดิ ล่าสุดทะเลาะกับตัวเองนะ มีประมาณให้เลือกประมาณ 2-3 ขนาด ใช่ปะวะ จำไม่ได้ว่ะ ก็ เอาขนาดใหญ่สุดมา F ใหญ่สุดมาค่ะ ตัวใหญ่ก็เท่านี้เลย ถ้าใครอยากได้ตัวที่เล็กกว่านี้ก็มีนะแม่ บอกเลยว่าค่าตัวน้องไม่แรง ตอนนี้กำลังลดราคาอยู่ค่ะ ถ้าใครสนใจก็ไปกดที่ตะกร้าหน้าช่องตาลได้เลยนะ ขออนุญาตไม่ปักตะกร้าแล้วกันเด้อ เอ้ย น่ารักอ่ะ ดูดิ ตัวเบ้อเริ่มเลย แล้วบอกเลยว่านุ่มมาก นุ่มแบบนุ่มๆลื่นๆอ่ะ แล้วดูหน้าตานะ แล้วเวลาเขาอุ้มเขาอุ้มกันอย่างนี้ นี่เขาอุ้มอย่างนี้ โอ๊ย ไม่มีไม่ได้หรอไหมล่ะ น่ารักขนาดนี้อ่ะอ๋อ แล้วดูหน้าเขาซะนะ โอ๊ย น่ารักน่ารัก ไม่มีคำอื่นนอกจากคำว่าน่ารัก ถ้าใครสนใจก็ไป กดที่ตะกร้าหน้าช่องของตาล แล้วก็กดที่น้องคนนี้ แล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ วันนี้ก็มาอวดความน่ารักของสมาชิกในบ้าน ให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่งอะไรก่อน <laughs> ก็จะมาอวดสมาชิกคนใหม่ในบ้านนี่แหละค่ะ ว่าน้องน่ารักแค่ไหนมาอวดความน่ารักของน้องจ้ะ ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้บ๊ายบาย อุ้ยโคตรนุ่มโคตรถูกใจบอกเลย